สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดถึงไอเทมกันแดดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมหลายๆคนอาจจะแบบรู้สึกว่าร้อนผิดปกติแล้วนะคะ ช่วงมีนาประมาณเนี้ยเนาะก็ไอเทมกันแดดเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เวลาที่เราต้องไปออกแดดนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเราไม่ได้ไปเจอแดดจัดๆอะแต่ว่าก็ควรที่จะทากันแดดไว้นะคะ กันแดดที่ขวัญจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นกันแดดที่หลายๆคนน่าจะต้องเคยใช้ไม่ใช่หลายๆคนขวัญว่าเกือบทุกคนน่าจะต้องเคยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ส่วนตัวขวัญนะก็ใช้ยี่ห้อนี้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆคือที่นี้แบบม.5 ม.6 เนี่ยก็เริ่มสนใจดูแลตัวเองใช่ปะแบรนด์นี้ก็จะเป็นแบรนด์กันแดดที่ขวัญนึกถึงเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะขวัญไม่ได้มาพูดถึงสูตรซ้ำๆเดิมๆของเขานะคะ แต่ว่าเป็นสูตรใหม่ล่าสุดที่เขาได้มีการพัฒนาปรับปรุงเนื้อนะคะ แล้วก็ปรับปรุงส่วนผสมเนี่ยให้มินิมอลยิ่งขึ้นนะคะระคายเคืองน้อยลงนะคะ แต่กันแดดได้ดีเหมือนเดิมเลยค่ะแบรนด์ที่ขวัญจะพูดถึงนะคะ หลายๆคนอาจจะเดาถูกในใจแล้วนะคะ นั่นก็คือ Banana Boat นั่นเอง packaging แบบใหม่นะคะ สีขาวหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 2 สูตรใหม่นะคะ ที่มีชื่อรุ่นว่า Simply Protect ค่ะในไลน์ของ Simply Protect นะคะ ก็จะมีทั้ง Daily Moisture นะคะ แล้วก็ Long Wearing Moisture นะคะ 2 สูตรนี้แตกต่างกันที่อันนี้ก็จะเป็นแบบ Daily Moisture ทาได้ทุกวันสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องไปแบบทำกิจกรรมทางน้ำนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากไปเล่นทะเลนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัว Long Wearing Moisture ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว Daily Moisture กันดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ขวัญใช้แล้วชอบมากนะคะ ตัวนี้เลย packaging ของเขานะคะ ก็จะเป็นแถบสีเขียวนะคะ ที่ทุกคนเห็นตรงคำว่า Daily Moisture นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะบางเบามากเป็นสูตรน้ำนะคะ เนื้อสีขาวก็จริงแต่ว่าพอเกลี่ยไปแล้วค่ะ ไม่ได้ทิ้งความวอกความแบบทำให้หน้าของเราดูขาวเกินไปเลยนะคะ ซึมลงผิวได้ดีมาก ที่สำคัญคือเขามี Hyaluronic Acid นะคะ ที่ช่วยเติมน้ำให้ผิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เป็น Makeup Primer ได้เพราะว่าช่วยเครื่องสำอางเนี่ยติดทนขึ้นด้วยค่ะ และความพิเศษของเขาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าหลังกล่องเขาจะเขียนว่า made without oxybenzone paraben แอลกอฮอล์แล้วก็น้ำมันนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่เรียกได้ว่าอ่อนโยนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะและที่สำคัญตอนนี้เขาก็รณรงค์เรื่องของพลาสติกเนาะ ตัวนี้ไม่มีไมโครพลาสติกเป็นส่วนผสมนะคะ และที่สำคัญยังกันแดดได้ดีมากๆเหมือนเดิมนะคะ SPF 50 บวก PA 4 บวกไปเลยนะคะ 4 บวกนี่ก็คือกันได้แบบสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็คิดค้นที่นั่นเลยส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะก็จะเป็นสูตร Long Wearing Moisture นะคะ สูตรนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งนานๆ หรือว่าแบบต้องไปว่ายน้ำดำน้ำอะไรแบบนี้นะคะ แนะนำสูตรนี้เลย สูตรนี้ก็ไม่มีออกซิเบนโซน พาราเบน แอลกอฮอล์ แล้วก็น้ำมันเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการอุดตันเนี่ยก็เป็นไปได้น้อยมากๆเลยค่ะ และที่ขวัญพูดว่ามันเป็น minimal ingredients นะคะ เนื่องจากว่าส่วนผสมเขาเนี่ย minimal จริงๆ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะคะ คือมีสารกันแดดที่จำเป็นอยู่ประมาณ 2-3 ตัวเนาะ แล้วนอกจากนั้นนะก็จะเป็นเหมือนสารบำรุงนะคะ มีน้ำหอมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตอย่างที่ขวัญบอกไปค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดที่น่าลองมากๆนะประสิทธิภาพกันแดดก็คือดีเยี่ยมเหมือนเดิมสำหรับ Banana Boat นะคะ หาซื้อได้ตามนี้เลยนะคะ และตอนนี้เขาก็จะมีโปรโมชั่นลดราคานะคะ อยู่ที่เว็บไซต์ของ Banana Boat Lover นะคะ ก็คลิกไปตามลิงก์ที่ขวัญใส่ไว้ให้ตรง description box ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขวัญก็มาพูดถึงกันแดดที่น่าสนใจหน้าร้อนนี้เพียงเท่านี้นะคะคุณก็ไปลองเล่นลองใช้กันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย